จีจะตนทุหนูดูได้ยินบัตวัดแต่แก้ว
ชื่อเล่น
ดูแย่เบีย
อยู่ชั้น
ดูดันใจปานุน
โรงเรียน
เดินเดียนไดอาดา
ซอและ คุณครูประจำชั้น
จุตูปตามดัน
คุณครูสุนันทา
จุตูนุนตา
ขอบคุณค่ะ
ทบนดา
ยดากำลังเขียนเลข2นะคะ โอ้โห เก่งมากเลย เก่งมากเลย จ้า นี่เริ่มจากข้างบน จำไว้ว่าเริ่มจากตรงไหนก็ต้องเริ่มจากตรงนั้นทุกตัว พยายามอย่ายกมือ ลากทีเดียวให้จบ
หนูชื่อเด็กหญิงเรียและใบค่ะเฮชิชะ เฮผมอายตา โนจมูกเฮียหู
สีกแก้ม
เชียบแอม เฮียหู
สีกแก้ม
เชียบแอม เฮียหู
สีกแก้ม
เชียบแอม
กดดิ
เด็กๆคะวันนี้ครูยาก็ มีใบงานนะคะ มาให้เด็กๆได้ลองทำกัน แต่รอบนี้นะคะครูยาจะให้เด็กๆทำโดยการอัดวิดีโอมาตอบครูยานะ ว่าแต่ละข้อตอบอะไรพร้อมไหมคะ ไปกันเลย มาค่ะเด็กๆในแบบฝึกหัดนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆสังเกตนะคะ ว่าในแต่ละบรรทัดเนี่ยเราใช้อวัยวะใดกับสิ่งที่อยู่ในแต่ละบรรทัดนะคะ มาค่ะในบรรทัดแรก มีเกลือ แตงโม เบอร์เกอร์ และอมยิ้ม เราจะใช้อวัยวะใดในการสัมผัส
ใช้อะไรลูก
ปาก
ต่อมาในข้อที่สองค่ะบรรทัดที่สองมีหมี
โอเค
มีสบู่ และน้ำแข็ง และสุดท้ายค่ะแม่น เด็กๆว่าเราจะใช้อะไรในการสัมผัสสิ่งนี้คะ เพื่อให้เรารู้สึกว่ามันร้อนต่อไปค่ะบรรทัดที่
ใช้มือ จับปาก
3 จะประกอบไปด้วยผีเสื้อแว่น
สไลด์หนูด้วย
ฟัง
ขยายไฟจราจรและดวงอาทิตย์ เราจะใช้อวัยวะใด ถึงจะสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้คะ
ที่ต่างกัน
อันนี้ใช้อะไร
อวัยวะไหนใช้ในการ
ใช้ ตา
มองเห็นนะ
ขาเป่งขา
ต่อไปค่ะบรรทัดที่ 4 ตัวแรกก็คือสกังค์ค่ะ เขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีภาพที่ 2 ก็คือเป็นเค้กนะคะ แล้วก็น้ำหอม แล้วก็กลิ่นควันรถ เราใช้อวัยวะใดในการดมกลิ่นนะ
ใช้อะไรในการดมกลิ่น
จมูก
ต่อไปบรรทัดที่ 5 ค่ะ ก็จะเป็นภาพแรกจะเป็นวิทยุ รถไฟ เสียงตอกตะปู เสียงโทรศัพท์ดัง
หู
เราใช้อวัยวะใดในการฟังเสียงกันนะ
หู เดี๋ยวนะ
ยกตัวอย่างการออกกำลังกายค่ะ หนึ่ง
หนึ่ง กระโดดเชือก
สอง
สอง เต้นแอโรบิกที่หนึ่งวิธีที่หนึ่ง
วิ่ง
วิ่ง
กับ
กับ จักรยาน
กออากา
ตอตา
ขออาขา
หออาหา
ขออ
หอ
ออา
ออา
ขออาขา
หออาหา
เอา
อันนี้อะไรนะเนี่ย
ร้านเป่าไข่ไดโนเสาร์
อืม กระเป๋า
ปั้นหมีครับเพราะหน้าผมเหมือนหมีครับ อี เออซาน
ทออิทิ
ทออิทิ
พออิพิ
ทอ 红色สีแดง 黄色สีเหลือง 蓝色สี Yellow สีเหลือง Pink สีชมพู สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการล้างมือ
วิธีที่หนึ่ง
ปลาว่ายน้ำ
ปลาว่ายน้ำ วิธีที่สองเต่าถอดกระดอง
วิธีที่สาม
หนวดปลาหมึก
วิธีที่สี่ หอยมุดดิน
หอยมุดดิน วิธีที่ห้านกโบยบิน วิธีที่หก
งู
งูฉกใบไม้ วิธีที่เจ็ด
วิธีที่เจ็ดหมา
หมาป่าออกจากโพรง
ออกจากทอง
วิธีที่หนึ่งลูก
ร้านเอง
ปลาว่ายน้ำ วิธีที่สอง เต่าถอดกระดอง วิธีที่สาม หนวดปลาหมึก วิธีที่สี่หอยมุดดิน วิธีที่ห้านกโบยบิน วิธีที่หก งูฉกใบไม้ วิธีที่เจ็ด หมาป่าออกจากโพรง
Gummy bear, yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah, gummy, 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 gummy bear. Gummy, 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 gummy bear. Biting by dolly party, boinking by dolly party, boinking by dolly party, party pop. Boinking by dolly party, boinking by dolly party, boinking by dolly party, party pop. Oh, I'm a gummy bear, yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah.
จัมป์
สาม
กระโดด
กระโดด
ฟุตบอล
ฟุตบอล
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
รัน
รันวิ่ง
วิ่ง
กอโอโก
กอโอโก
ถอ
ขอโอโถ
ขอ
ขอโอขอ
ม
มอโอโม
หอโอโหไม้เอก
หอโอโหไม่เอกโห
ตอโอโตไม้โท
ตอโอโตไม่โทโต
โต้
โต